น
อืมอ๋อใช่แมวนางเหมือนกันไอ้
อืม
ใช่
นา
อ๋อที่แมทแมทใช
ใช่เลี้ยงแมวเหมือนใช่เลี้ยง
ใช่แมวเหมือ่นกัน
อุ้มแมว
แมวเหมือนกันแล้วก็ รู้สึกว่าเรามีอะไรหลายๆอย่างคล้ายกัน
อืม
มีนิสัย ส่วนตัวที่คล้ายๆกันด้วยแล้วก็มันเป็นเซนส์นะคะที่เรารู้สึกว่าเออเราน่าจะอยู่กับคน
อืม มีเคมีที่ตรงกัน
อืม ใช่ห
ใช่ไหม
นูคบคนที่เซนส์
อ่ะอีกทีที่แม่ไปแบบโอ้โหแก่
แป๊บนึงนะแป๊บนะแป๊บนะ
<laughs> แก่ เขาคนที่อะไรนะ
พี่ยังไม่ได้ถามเลยนะว่าหนูคบกันหรือยัง
ว้า
หนูตอบเลย
เป็นเพื่อนกัน
เขากัน
เหรอ
ไงเป็นคบเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนอ่ะ
อ่าโอเคโอเค
กันอืมหนูคบคนที่เซนส์
หรอเซนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อฟังเป็นรู้ป่ะ
แสดงว่า sense แรก
ฟังฟังในตัวเอก
ไม่ใช่
ที่เรามีเนี่ยกับมีนาคือ sense คนเนี้ย น่าไว้ใจ
อืม อ
ใช่ค่ะ เป็นคืนที่รู้สึกว่าเขาน่าไว้ใจ
ม
เขาเป็นคนที่น่าไว้ใจมากๆ เป็นคนที่จริงใจ
อ่า
พี่รู้ป่าวว่าทุกครั้งที่ตั้งแต่เก็บตัว จนประกวดเสร็จอะ
อืม
หนูไม่เคยที่จะรู้สึกว่าเขาจะต้องแข่งขันกับเขาเลย
อืม
แม้แต่ครั้งเดียว ทุกครั้งที่ถ่ายรูปคู่หรือปกติที่ถ่ายรูปจะต้องแบบเขาจะนางงามเขาจะต้องแบบ แมตช์นี้อีกคนข้างๆกูต้องตายว่ะ
อ่าอ่าอ่าต้องแบบต้องเชื่อเฉือนถูกป่ะแบบ
<laughs> อีกคนข้างๆต้องตายแน่
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
ฉันจะฆ่าอะไรอย่างเงี้ยไม่แต่หนูไม่เคยมีความรู้สึกแบบนั้นเลย
อ่า
แสดงว่าเธอพร้อมที่จะฟาดทุกคนแต่เธอจะไม่ฟาดมีนา
อืม
ใช่
อืม
เพราะอะไรอ่ะ มีงี้ด้วยเหรอ เรื่องปฏิบัติเหรอ
เอาเขาเพราะ <laughs> เขาคือคนที่เรารักมากที่สุดในกองอะ
ใช้คำว่ารักได้เลยเนาะ
ใช่
อืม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 
นี่ขนลุก
อืม
เธอดูนี่ฉันไม่แกล้งพูดนะฉันขนลุกจริง
คนลุกจริง ใช่
ไม่ขนลุกจริง
อ่ะจริง
ไม่แล้วรู้ไหมว่าสิ่งที่ฉันรู้สึกได้นะ
ฉันก็อินกับคู่เธออยู่นะ
ๆอืม
นางเลียวมากนะฉันรู้สึกถึงความที่นางพูดมาจากไม่ได้มีบังคับให้ใครพูดพูดจากความ
อ่ะ
อืม
รู้สึกของนางไม่ว่าจะเป็นด้วยน้ำเสียงสายตา
ใช่
อุ้มเป็นคนที่ถ้าบังคับให้พูดจะไม่พูด
อารมณ์
อืม
แต่ถ้าพร้อมจะเล่าเดี๋ยวเล่าเอง
อืม อ่า
ใช่
อันนี้เล่าเองละ
ค่ะนั่นแหละหนู
ก็แสดงว่าถ้ายืนกันจับมือสองคนสุดท้ายแล้วคนคนนั้นคือมีนา
อืม อืม
ภาพในหัวเราคืออะไร
หมายถึงถ้าตอนประกวดแล้วเหรอ
จินตนาการเนาะ
ถ้าจาก
จินตนาการว่าจากเทียเป็นมีนา
อ่า
ถ้าตอนนั้นกำลังจับยืนกับมีนาอยู่
ถ้าเขามงก็ให้เขามงหนูไม่ติดอะไรเลย
อ๋อแต่ถ้าเกิด
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร หนูใช้ใจตัดสินนะ
ก็บอกแล้ว ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกเขาเป็นคนที่แบบหนูรักมากที่สุดในกอง
เห็นปะ รู้แล้วมันตอบไวมากเลยอะไรเงี้ย เห็นปะ
หนูก็กล้าพูด
แม่
มันจริงมีนา
หนูยังคิดว่าวันนั้น ยังคิดว่าจะได้เข้า
อืม
top 5ด้วยกันเลย
อันนี้เรื่องจริง เรื่องจริงไม่ใช่การแสดงนางรู้สึกดีจริง
อืม
แล้วนางก็พูดจากความรู้สึกจากหัวใจของนาง
เธอ ปกติเขาจะต้องตอบว่าถ้ามีนาได้ก็แสดงว่าเขาคือทรงนุ่นเดินดีหรืออะไรแต่เธอใช้ใจตัดสินเลยนะ
อ่า ถูกต้อง
อืมก็หนูเอาก็หนูก็พูดตรงๆถ้าเกิด
ถ้าทรงนี้เธอใช้ใจตัดสินเลยนะ
อืม
แบบวันนั้นเป็นเขามงหนูก็ไม่ติดอะไรแล้วหนูก็ยังหวังว่าเขาจะได้เขาเข้า top 5กับหนูด้วยซ้ำ
อืม
อืม อันนี้ก็พูดจริงๆอ่ะ
กำอะไรอึ้งแม่อึ้งเหรอ
อึ้งอะไรอ่ะหนูพูด
กรรมการอึ้งทุกคนอึ้ง
แม่อึ้งเหรอ
จริง
หมดเลย
กรรมการอึ้ง
ไม่
แม่อึ้งเห
อยู่
เธอแล้วนางตอบอ่ะ
รอ
บทนางจะพูดนางพูดเองเลยนะ
ใช
ได้ไง
่
ไม่ต้องมาขยันขยอนะ
อืม
แล้วนางพูดแบบจากความรู้สึก
ไว้
ๆอ้าวก็พูดเรื่องจริงอ่ะ
แอนนาฉันรู้สึกได้เลยว่านางพูดจากความรู้สึกของนางจริงๆโอ
คนลุกคนลุก
แม่ห้ยุดก่อน
ถึงบอกไงว่าไอ้คำว่าสนิทใจของนางอ่ะมันใช้ได้กับมีนาจริงๆนะลูกเนาะถูกไหม
อืม
เอาดิเอาดินี่
เออเอาดิอ่ะ
มาแล้วสับใหม่
เออ
เอาดิอ่ะ
เอาดิ
จังหวะเงียบ
เอาดิอ่ะ
แบบใดที่เจ้าใฝ่ฝัน
เออ
จะร้องไห้เพื่อนแบบใด
อันนี้อยากรู้ว่ามีคนว่าเกมมีคนพิมพ์มา160566คืออะไรอ่ะ อันนี้อยากรู้
ไม่มีอะไร
ไม่แต่ก็พิมพ์มาเต็มไปหมดเลยนะ 160566อ่ะคืออะไรเป็น
รอ
อ่ะตอนนี้ต้องทำตาม
โค้ดอะไร
ใช่
สัญญาก่อนไผ่หลิววิดีโอคอล
เต็มไปหมด
ยังไม่ถึงแสนเลย
ลูก
อ่ะรอให้เป๊ะรอให้เป๊ะ
ยังไม่ถึงแสน
ยังไม่ถึง
เดี๋ยวกดเลยลูกนะ
อ่ะอยากรู้อยากรู้อันนี้แม่อยากรู้อุ้ม
ขนาดงานเสร็จ
ฮะ
160566คืออะไร
ไม่มีอะไร
อ่ะทุกคนพิมพ์ให้แม่หน่อยแม่อยากรู้
นะคะ
อ้าว
กล้องอยู่ฝั่ง
แสดงได้ยินไหมลูก
ต้องหันหาจอเนาะหนูต้องหันหาจอ
ได้ยินค่ะแม่
ถามคำเดียวเลยนะ
อ๋อ
กับพี่ไผ่หลิว รู้สึกยังไง
หันกันมานิดนึง
เราหันให้เห็นจอนิดนึงเนาะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอพอพอ
อีกแล้ว
โอเค อ่ะอันนี้ยังเห็น
รู้สึกดีใจที่มีเขาอยู่ครับ
อุ้ยก็ดีใจที่มีเขาอยู่ครับ
ครับด้วยเหรอ
ครับด้วย
ครับด้วยเหรอ
เธอจะตัดผมสั้นเหรอ
คิดถึงหนูไหม
เออแน็กตัดผมสั้นไหมลูก
อะไรนะ
คิดถึงหนูไหม
เดี๋ยวนะมันออกสื่อขนาดนี้เลย
85 85
ได้
85คืออะไรอ่ะ
85
คนรับคนรับค่ะแม่
คิดถึง เออ 85 85นะ
85แปลว่า
85 85
85แปลว่าอะไรอ่ะ
85แปลว่า
<laughs> คอถอ
แน็ก85แปลว่าอะไรลูก
85แปลว่ารักนะ
ว้า
หรอ
หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
85
แปลว่าอะไร
85แปลว่าคิดถึงครับ
แปลว่าคิดถึง
แต่มา
ค่ะ
อ๋อหรอแสดงว่าเธอคิดถึงกันหรอ
คิดถึง
ไม่ได้เจอกันเลยอ่ะใช่
แล้วถ้ารักนับรหัสอะไร
ไม่เคยคิดเลยอะ เดี๋ยวหนูไปตามหา เดี๋ยวหนูไปตามหาก่อนนะแม่รักนะ
อื
อืม
แล้ว
ม
เราได้โทรหากันบ้างไหมเนี่ยช่วงเนี้ย
คุยกันตลอดค่ะเออแต่ว่าแชทกันเอาเนาะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้โทรใช่ปะ
ไปเลย ใช่ค่ะ
ทำไมไม่โทรเล่าดีความจริงคืออะไร
น้องชอบเปิดร้านอะ
ชอบตั้งแผงเนาะ
ไม่ได้ชอบ
จริงหรือเปล่า
ใช่
เออ
เอ้ย
อ่ะขอถามคำถามเดียวเลย
ลุ้นมากเลยค่ะคำถามเดียวแม่น่ะ
จากใจเนาะ
อ่ะมา
เป็นความรักในรอบกี่ปี
ความ อุ้ยถามนี้เลยเหรอ
ต้องถาม
อันนี้เลยเหรอคะ
อ๋อ
เป็นความรักในรอบกี่ปีลูก
หรอ มัน
มันจะ
มันจะโบหรือเปล่า
ยุ่งคำ
แน็กสู้เขา
เกื อบ3 ปีได้ครับเกือบ3
เหรอ
โอ้โห
ในรอบ3 ปีที่ไม่ได้เจอใครหรอ
ในรอบ3 ปีที่ไม่ได้ใช้คำว่าความรักกับใคร
เออ
อ๋อเหรอ
แล้วรอบนี้ใช้ได้ไหม
โอ้ยกูเขิน
ต้องถามเขาเขาให้ใช้หรือเปล่า
ให้ไหมลูกให้ไหม
เอาโยนกลับมาด้วย
หนูให้ไหมหนูให้ไหมอยากรู้อันนี้อยากรู้
เดี๋ยวดูเตรียมตัวนะลูกจะ120,000 ละ
ฮะ
ฮะ
หนูเหรอ
ให้ไหมลูก
ก็ให้แหละ
ไม่มั่นใจเลยเหรอ่ะ นี่แม่นะ
เอาแบบเต็มปากเต็มคำลูกเต็มปากเต็มคำเร็วสักขีพยานเยอะวันนี้7,800
อ๋อ
8,000 คนแบบไม่ลดไม่หลั่นเลย
อืม
ก็ใช้ได้เออ
อยากให้ใช้หรือเปล่าใช้ได้นะอยากให้ใช้หรือเปล่า
ก็ใช้ได้นั่นแหละ ก็อยาก
ไม่เสียงสูง
อย่าไปจี้มากแม่สงสารลูกสะใภ้หนู
จริงไหม
โอเควางสายลูกโอ
หนู
บอกไปสิอะไร
เควางสาย
อ่ะ
บายบายค่ะสู้ๆน
เอ้ยด้วยหนูพูดเลยเหรอ
อ่ะเอาเร็วสิเร็ว
ะ
รหัส
520 520
จบไปหาเอง
ไปหาเอ
520ไปหาเอาเอง
บ๊ายบาย
ตามอักษรจีน
ไปถ่ายงานมา
รหัส520พูดไปแล้วจบ
แค่นั้น
ต่อไป120,000
แม่หัวเราะแซ่บมาก
ถามเยอะใช่ไหมเมื่อ
เตรียมตัวเลย
แม่หัวเราะแซ่บมาก
กี้ ถามเยอะใช่ไหม
ไม่ใช่ขนลุกอ่ะ
120,000เธอมา
ฉันเป็นคนที่อะไรรู้ปะ
เออ
เซนซิทีฟกับมีนา
โน
โอ้ อุ้มอ่ะความที่เจอบ่อยก็เลยมีความแบบเจออุ้มบ่อยอ่ะก็จะพอคุ้นเคยกันบ้างแต่ยายมีนาฉันเขินอ่ะ
อืมอืม อยู่กับยิมีนานรู้ป่ะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับแม่เลยคืออะไรป่ะทุกอย่างสว่างว่าไปหมดเลยอะรู้สึกมันอารมณ์ดีรู้สึกว่าโลกแบบมันน่าอยู่อ่ะ
มันเขินนะ นี่เป็นกระเทยนะแต่เขินมีนานี่ก็งงตัวเองเหมือนกันนะ
โอ้โลกมันน่าอยู่มันมีความสุขทุกครั้งที่ต่อให้ ต่อให้นางด่าคนคนก็ไม่โกรธนางอ่ะนะอะไร
อืม
อ่ะ 8,000
วะ
ก็โกรธอยู่
คนตอนนี้
หรอ
<laughs> ก็โกรธอยู่
อยู่กับน้ำหอมอะไรคะ
อ่า
ฟินเวอร์ค่
ฟินเวอร์ค่ะ
วันนี้อยู่กับน้ำหอมฟินเวอร์นะคะยอด
ะ
อ่
106,438 บาท
เก่งมาก
า
ถ้ายอดครบ120,000ขออนุญาตโทรหามีนาทันทีค่ะ
อ่า
นะคะตอนนี้ใครดูอยู่นะสามารถเลือกเลยกลิ่นมีกลิ่นอะไรบ้างแม่
หาถามฉันเหรอ
ใช่
โอเคกลิ่นแรกนะคะคือ Good Way นะคะ
Good Way Greasy
Good Way ตัวนี้นะคะ ก็คือเรียกว่า Inspiration และกลิ่นดีกว่าเป็นกลิ่นที่สะอาดสะอาดมีนเบฟชอบกลิ่นนี้สแน็คชอบกลิ่นนี้ กลิ่นมันจะมีความเป็น unique ที่รู้สึกว่าผู้ชายได้ผู้หญิงได้นะคะ เป็น LGBTQ สามารถใช้ได้หมดเลยคุณครับกลิ่นมันจะมีความเขาเรียกว่า
อ๋ออันนี้อ่ะ
เท่แล้วก็มีความเป็นไม่มีเขาเรียกว่าความเป็น floral น้อยมากกลิ่นที่สองนะคะก็กลิ่นกลิ่นอะไรลูก
ใช่
กริซี่
กลิ่น
อี
ค่ะ
Glitzy
ซี่
Glitzy
ใช่
เหรอ
หอมเย้ายวนใช่ค่ะ
ใช่กลิ่นนี้เนี่ยเขาจะเย้ายวนนะคะอย่างที่บอกว่ากลิ่นเนี้ย แนะนำให้ฉีดไปฉีดเวลากลางคืน ไปเที่ยวผับเที่ยวเธคไปแบบว่าออกเดทกับผู้ชายบอกเลยว่ากลิ่นนี้มีความเย้ายวนมีความเป็น
เออ เออ เออยั่วบทเออเออ
feminine สูงมาก กลิ่นนี้นะคะไผ่หลิวชอบ
ใช่ค่ะ
อ่ะกลิ่นที่สาม Girl Design
Girl Design
ใช่ไหมกลิ่น Girl Design ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นมีความ สำหรับเราอะเราจะคิดถึงแค่สองคนก็คือเป็น อิงฟ้าชาลอตกลิ่นจะมีความเขาเรียกว่า
Unique
มันจะมีความเป็น unique ชัดเจน
ชัดเจน ชัดเจนว่าเป็นคนนี้เดินมา
สบายใจ แล้วก็มีความเขาเรียกมีความเป็น
ใช่
floral และจะมีความถ้าเกิดว่า ไม่ผิดนะ
หอมแบบสะอาด
มีความเป็นfruity นิดนิดๆมีความเป็น
อ่า
cotton candy หน่อยๆ มันจะมีความหวานนุ่มนวลทะเลนทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในตัวนี้เลย Girl Design และกลิ่นสุดท้ายค่ะ Love อะไรลูก
กอรี่เลิฟค่ะ
Glory in Love กลิ่นนี้บอกเลยว่ากลิ่นมันมีความหรูเลยนะ Glory in Love แล้วมีความ
อ่า
อืม
หรูกลิ่นมีความ luxury กลิ่นนี้นะคะอย่างที่บอกว่าถ้าฉีดแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เขาที่นึกถึงเลยอ่ะนึกถึงไอ้ง่ายนะ ดาราท่านหนึ่งที่ไปเดินที่เครื่องเพชรบุการี
อ่า
อืม
อ่า
แต่เราจะไม่เคลมว่าใคร มันมีเขาเรียกว่ากลิ่นมันมีความ
แพง
แอนนามันหรูมากเลยอ่ะ
ความหรูหรา
มันหรูมากมันมีความเป็น jasmine มันมีความเป็นแบบ
พอดมแล้วรู้สึกเลยว่า เอาง่ายๆเลยกลิ่นสุดท้ายเนี่ยคือรู้สึกเลยว่าหรูมากเลยนะ เรารู้สึกถึงกระเป๋าใบแพงๆอ่ะ
ถูกต้องแอนนาคิดถึง
หรือว่าเครื่องเพชรราคาสูงๆอ่ะ
ถูกต้องแอนนาคิดถึงกล่องส้มแม่คิดถึงเครื่องเพชร
กล่องส้ม เออนะ
เหลืออีกแค่12,000มา โอ้ยน้องๆเขาจะหลับหรือยังเนี่ย
อีก 12,000ค่ะทุกคนค่ะอีก12,000มาชาวด้อมช่วยกัน
มาเองอาทิตย์เลยอาทิตย์
ไหนลองทักไปสิลูกลองทักสิเขาว่างไหม
หอมนะดมไปดมมากอรี่เลิ
อะไรอะ
แม่ชอบแม่ชอบหนู
ฟหอมมาก
ลองทักแชทไปก่อนเขาว่างไหมเดี๋ยวเกิด120,000ขึ้นมาแล้วเขาไม่รับขึ้นมาเดี๋ยวเราหน้าแตก
มีนานอนเรียงลูก
พี่นาหลับไปแล้วหรือเปล่า
ขอสัก 200ได้ไหมลูก
ใคร
ขอยืม 200ได้
คอมเมนต์คอมเมนต์แม่
มีนานอนหรือยังลูก
ไหม
เยอะ
ว้าย100,000แล้วไหน
อีกหมื่นเดียวอีกหมื่นเดียวทุกคนกดตะกร้าการเร็วให้มินเบฟมินเบฟ
ทักแชทก่อนทักแชทก่อน ฉันขอแอบดูหน่อย
ฮะไม่เอา
วิ
มีแล้วส่งหัวใจอะไรกันอ่ะ
วิ วิ
ไม่มี
วิแรงอ่ะ
ไม่เอา
ใช้คำพูดได้กันแรงจังเลยอ่ะ
อะไรปกติแม่
ฉันเห็นนะ ฉันเห็นนะ
หรอ
แม่อย่าไปจิตมาก
นี่ไงฉันเห็นอยู่นี่ไง
<laughs>
ฉันเห็นอยู่เธอใช้คำพูดกับสองคนแปลกๆนะ
แม่
เธอใช้คำพูดได้เหมือนหน้าจอนะ
ซูมดีกว่า
เอ๊ะเธอใช้คำพูดได้เหมือนหน้าจอนะเธอใช้คำพูดหวานกว่าหน้าจอนะ
ค่ะ ไม่มีอ่ะแม่อย่าคิดเยอะ
มา ตอนนี้110,000 บาทกับน้ำหอมฟินเวอร์นะสี่กลิ่นใครที่ชอบกลิ่น unisex Good Way ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้
อ่า
อารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใบลุก
นะ
ฮะ
ใบรับ
นางพูดไป
ไม่รู้
ใบเซ็กชวล
อะไรนะ อยากกินเหรอ
เอาง่ายเป็นน้ำหอมที่บอกว่าเหมาะกับทุกเพศ
กินได้ปะ
จะต้องไป
ทุกวัย
ต้องเราจบไลฟ์หรือ
ด้วย
LGBTQ+ ได้หมดเลย
เปล่าพี่
งงหมดละอ่ะ
หรือชอบงงไป
ยังไม่ได้กิน
จะ 120,000แล้ว
กับแม่ อ่านะคะ
อันที่สองนะฮะเป็นน้ำหอมกลิ่นลูกคุณหนูแบบยั่วยวน
ยั่วยวนแนะนะ
กริซซี่
ถูกต้องมีความเขาเรียกว่า
ลูกคุณหนูแบบยั่วยั่วลูกคุณหนูแบบว่าจิตจีด
อืม
ถูกต้อง
เจอเลย
แน่นอน
กริซซี่เนี่ยมาแน่
สุด
หนูขอขั้นหน่อย
ๆอะไร
ดอมคู่แน็กดิว28ออเดอร์ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารัก เอาใส่ไปเลย
ฉันบอกอะไรให้ฟังปะ
ค่ะ
ฉันถ่ายรูปหน้าจอโทรศัพท์เสียมารยาทมากนะแต่ทำไปแล้ว
ทำไมคะแม่
เอา
มีนาหลับแล้วแม่จริงเหรอ
ฉันถ่ายรูปหน้าจอโทรศัพท์ของ เบฟได้อะ
ฮะ
จริงๆ
อะไรอ่ะ
แม่อย่าพูดเล่น
แต่ฉันเสียมารยาทมากเลยอะดูสิ
อะไรอ่ะ
ให้เหลือคนเดียว
มือสนิทหรือเปล่าคะแม่
แม่อย่าไปหลอกล่อเขาเดี๋ยว
มันเป็นรูปอะไรอ่ะ
แม่อย่าไปหลอกเขา
อะไรอ่ะ
อ่ะโทรเลยลูก
มันเป็นรูปอะไรอ่ะ
แม่
ไม่ต้องถึง120,000หรอกแม่ว่าโทรเลย
ฮะ
อีก 7,000 ไงก็ถึง
เฮ้ยแม่มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าเธอเลย
ต้องโทรไหม
ก็โทรนี่มันกติกาไม่กติกาสินะ
จะถึงแล้วอ่ะ
กติกาไง
เออกติก
หรอ
อ๋อ
า
อ่ะทุกคนกดน้ำหอมคนละขวดค่ะ
อ๋อกติกาไม่กติกาดิ
ใช่เร็ว ช่วยกันกดหน่อย
120,000
เธอเลย
โทรได้เลยลูกเวลาหมดแล้วเร็วๆ
อ๋อ
มาว่างเปล่าไม่รู้ไง
เออ
เอ๊ยยังไงนะ
ฮะ อ่ะลองโทรไปก่อนละกันนะ ว่างเปล่าไม่รู้ลองโทรก่อน
ทุกคนใจ
เพราะว่ามันไม่ว่างแน่เลยอ่ะ
จ่อมาก
มา
แล้วนี่คือรูปหน้าจอเหรอ
<laughs> ไม่ใช่รูป
เธอแกล้งเขาเหรอ
ดิสเพลย์
รูปโปรไฟล์เหรอ
เธอตั้งแกล้งกับมีนานะมีนารู้ไหมว่าลงรูปเนี้ย
อันนี้ว่างมาทำธุระอยู่
หรออุ้ยยอดเด้งสุดนี้เลย
อืม
เบฟเขินแล้ว
เฮ้ย ฮัลโหล
อ้าวอ้าว
อุ๊ยเปิดกล้องตา เปิดกล้องตา
มันต้องเปิดกล้องอ่ะเออเขา
เปิดกล้องตา
อ่ะไม่ต้องอันนี้อนุญาต
อ่า
เพราะว่าเขาขี้เขิน
หรอ
เปิดเสียงให้พี่ฟังหน่อยลูกเปิดเสียงนะเปิดโฟนเปิดโฟน
เออเขาจะ เออเปิดโฟนนะอยู่ในรายการพี่อนนา
ทำไมต้องอะไรขนาดนั้นนะมือมาเอ้ยแป๊บนึงนะลูกนะไม่
เออ
อุ้ยกัด
ต้องกัดเล็บสิ
ไม่ต้อง
ฮะ เออ เออได้ปะ ไม่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเปิดลำโพงเอานะ ค่าเปิดอ่ะเข้าใจปะเองไม่ต้องเปิดก็ได้ <laughs> นึกออกเปล่า โอ๊ย แป๊บนึงนะ อ่ะแม่จะคุยอะไรแม่คุย
ถาม
มีนาลูก
อยู่ใน รายการ
<laughs> ใช่อยู่ในรายการ
มีนาอยู่ไหนจ๊ะ
ฮัลโหลแม่
อยู่ไหนลูก
อยู่ออกมากินข้าวอยู่ค่ะ
อ่ะ พี่ขอถามคำถามหนึ่งนะแล้วหนูตอบหนูจะตอบแบบตรงไปตรงมาหรือหนูจะเบี่ยงประเด็นก็ได้นะลูกนะ
อะไรอ่ะแม่
อุ้ม
<laughs>
อุ้มเขาพยายามหลบความรู้สึกแล้วไม่พูดอย่างตรงไปตรงมาว่ารู้สึกอย่างไร แต่เขาบอกว่าเขาสบายใจที่มีหนูส่วนหนูหนูจะพูดยังไงกับตัวเบฟ
โอ้โหอะไรเนี่ย อ่า โอ้โห
เขาบอกว่าเขาถ้าจับมือสองคนสุดท้ายได้เนี่ยเขารู้สึกว่าถ้าหนูได้อ่ะเขาก็ไม่เสียใจเพราะเขาจะใช้หัวใจตัดสิน
คำถามคือ ไม่แต่หนูคิดว่ายังไงก็ต้องเป็นอุ้มหนูคิดอย่างนั้นตั้งแต่วันแรกแล้วไง หมายถึงว่าที่คนที่จะได้มงอ่ะ
แล้วหนูคิดยังไงกับเขาลูกหนูคิดยังไงกับเขาบ้าง
โอ้โห ก็เป็นเพื่อนที่แบบรักคนหนึ่ง
มีเสียงเขินอะ
เพื่อนเลยเหรอ
มากกว่านั้นได้ปะ
ถ้าไม่ใช่เพื่อนได้ปะ
<laughs> ไม่รู้ว่าสิแต่ตอนนี้เป็นเพื่อนอยู่ไงแต่ก็คือเป็นคนเป็นแบบเป็นคนที่เรารักคนหนึ่งในชีวิตอะแล้วก็แบบสำคัญอะ
หุย
เฮ้ย
เฉลยแล้วนะ รู้ป่าวว่ามันคือคำเฉลยอะ
ไม่ก็พูดตามตรงไงก็เรื่องจริง
<laughs> ฉันเขินแทนอ่ะ เราอยู่
ตลอดเลยนะแม่
กับเขาแล้วเรารู้สึกไงบ้าง
คือก็เป็นรู้สึกว่าในกองอ่ะน่าจะเป็นคืออุ้มคือคนเดียวที่หนูรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจมากที่สุดอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
อืม
ทำไมหนูใช้อะไรตัดสินลูก
ก็ใช้ความรู้สึกไงเรารู้สึกแบบนั้น
ความรู้สึกนั่นหมายความว่าหนูใช้หัวใจตัดสินนะ
ก็มันคืออันเดียวกันเหรอ
หัวใจมันจะเป็นตัวบอกเองว่าเรารู้สึกยังไง สมองกับหัวใจหนูใช้อะไรลูก
หรอ ส่วนมากหนูจะใช้ความรู้สึกนำมากกว่า
ความรู้สึกมาจากหัวใจ
สมองหนูใช้แค่ตอนเรียนหนังสือก็พอ
แต่สมองมาจากความคิด
สมองหนูใช้แค่ตอนเรียนหนังสืออะแม่
พี่ถามคำเดียวเลย นั้นพี่ถามคำเดียวเลยคำถามเดียวแล้ววางเลย
อ่ะมา
อืม
ความรู้สึกที่หนูมีกับอุ้มอ่ะหนูใช้สมองหรือว่าใช้หัวใจตัดสิน
อืม
ก็ต้องใช้หัวใจอยู่แล้วสมองมันไม่ แม่อะไรวะเนี่ยอยู่ในรายการอะไรเนี่ย
มันมีรายการอะไรทั้งสิ้นอ่ะพี่พูดเล่นงั้นแหละ
อะไรอ่ะคืออะไรเนี่ยไม่ได้ตั้งตัวเลยนะ
มันจบแล้วนะ มันจบแล้วลูก
ทุกอย่างมันชัดเจนแล้วแอนนา
โอเคแม่ร้อนมาหมดแล้วอะ
อืมวูบเลยแอนนา
อากาศมันร้อนๆหนาวๆเนาะ
ใช่ให้เปิดประตูปะเนี่ย
ช่วงนี้เมืองไทยหิมะตกหรือเปล่าขอบใจมากลูก
อืม
แม่ไม่กลัวแล้วนะ
ค่ะ
มีอะไรพูดกับเขาหน่อยนึงไหมคุยกับเขาหน่อยคุยกับเขาหน่อย
ค่ะ เออเจอกันพรุ่งนี้
เออ เออเจอกันเจอกัน
เอามีพรุ่งนี้ด้วยเหรอ
โอเค
พรุ่งนี้เจอที่ไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวเริ่ม ดูเออเดี๋ยวบอก
ปลาข้างบ้านรับบทปลาข้างบ้านเหรอ
บาย
โอเค
แค่นี้
เออ ส่งให้เลือกแล้วดูด้วย
อ่ะ
โอเคโอเค
ฝากน้ำหอมปิดรายการจบ
อ่า
ฉันได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการหมดแล้ว
อ่า
ค่ะแม่
ฝากน้ำหอมแต่ละกลิ่นเลยค่ะให้ลูกๆขายเองนะแม่ไม่ขายแล้วแม่ฟินแล้วแม่จบละ
อ่
อืม
แม่ได้520จากลูกหลิวและแม่ได้ความลับจากมีนาแล้วว่ามีนาใช้หัวใจตัดสินความรู้สึกที่มีกับอุ้ม
า เออ
อืม
ไม่ได้ใช้สมองกลั่นกรองแล้วคิดแล้ว
อืม
อ่า
ตอบ
อ่า
รู้ป่ะความรักอ่ะมันใช้สมองไม่ได้เว้ยเพราะว่าความรักอ่ะมันต้องใช้หัวใจเวลาเรารักใครก็ตามอ่ะถ้าเราใช้สมองเราไม่ได้รักแต่เรากำลังใช้การประมวลผลข้อมูลจากสมองและความคิดแต่ถ้าเรารักใครจากหัวใจอ่ะมันจะไม่มีเหตุผลแล้วมันจะไม่มีคำตอบเพราะว่าสุดท้ายแล้วหัวใจมันไม่เคยเลือกคน
อืม
โอ้โหอันนา
สำหรับวันนี้
อาขายคนละแมท
ฝากวันนี้นะคะ
ให้ถึง120,000ลูกปลาแม่ได้ปิดแล้วอุ้ยแม่ขนลุกไปหมดเลย
เออทุกคนค่ะรีบกดตะกร้ากันนะคะ
เซฟคลิปนี้ให้แม่ด้วยนะ
อืม
ก็กลิ่นจะมีของน้ำหอมจะมีทั้งหมด4ตัวเนาะพี่อุ้มแล้วจะมีเป็น
ใช่ค่ะมีทั้งหมด
และดูตัวเบาๆเนอะแต่ละคนเนาะ
สี่กลิ่น
อืม
อืมอ่ะก็มีมาเริ่มด้วยตัวแรกดีกว่าก็
Good
อ่
คือ Good
way ค่ะ
า
Way
ใช่ค่ะ
คือไม่อยากเจาะจงว่ากลิ่นไหนเหมาะกับใครเพราะว่าทั้งนั้นทั้งนี้แล้วกลิ่นเหงื่อของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนซื้อกลิ่นนี้ไปฉีดปุ๊บกลิ่นมันก็จะ
อืม
based on ไป
อ่า
ทางเป็นแบบเฉพาะของตัวเราแล้วจะบอกว่าน้ำหอมราคาไม่แพงเลยนะคะ280
85
285ใช่
285 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะต่อหนึ่งกล่อง
ซื้อลองซื้อไปหนึ่งกลิ่นก่อนก็ได้แต่
ใช
อื่ม
ถ้าติดใจจะลองซื้อหรืออยากลองซื้อไปทั้งเซ็ตเลยก็ได้นะ
ทั้งเซ็ต ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะสบายกระเป๋า
ใช่
285รหัส
เท่านั้น
285นั่นคือรหัสแบบว่ารู้ป่ะรหัสอะไร285เนี่ย
รอหาก่อน
เหล้า
ฉันใช้หัวใจตัดสินเธอ
อ่ะ
285ถือว่าเป็นเหล้า
ฉันใช้หัวใจตัดสิน
เออ 285เลย
เป็นเหล้า
285คือฉันใช้หัวใจตัดสินความรู้สึกนี้
อ่า
ดังนั้นบอกคนนะอ่ะกดโอ้โหไม่ถึง120,000ไอคนน้องจะโทรหาแล้ว
เออ
120,000 เลยทุกคน
อ่าทุกคนโอเ
ขอคนละ1
อ่ะ
ค
ออเดอร์ขอคนละ1ออเดอร์ก่อนไปเร็วๆ
คนละหนึ่งออเดอร์นะคะก่อนที่จะลงไลฟ์วันนี้เพราะว่าน้ำหอมมีคุณภาพคัดสรรมาอย่างดีขวดดีไซน์ของขวดเนี่ยคือดี
ค่ะ ใช่
อืม
มากๆแถมกลิ่นก็คือเทียบเท่าน้ำหอม counter brand อันนี้กล้าพูดเพราะว่าอุ้มว่าหลายๆคนก็ต้องเคยใช้น้ำหอม counter brand กันมาทั้งนั้นแต่อันนี้สามารถซื้อไปได้ในราคาเพียง285
ใช่
บาทและที่สำคัญกลิ่น ติดทนนานมากๆเนาะ
นั่งกันก็คือตอนนี้คือแบบหอมมากแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ไม่หอมจริง
เธอไม่ได้หอมจากกลิ่นน้ำหอมลูกเธอหอมจากกลิ่นความรัก
นะคะก็จะเป็น
เออ
ว้า
โอเคไหนแม่บอกจะให้ขายของฮะ
อ่ะแม่พูดแล้วกัน
โอเค
อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกริซซี่นะคะกริซซี่จะให้ความแบบเซ็กซี่ยั่วยวนนิดนึงก็จะมีความแบบว่าเป็นผู้หญิงที่แบบสมมติถ้าเราจะ
อืม
ทำไมพูดแล้ว feel เขินกันไปหมดเลยว่าฉันงง
ไปเที่ยวกลางคืน
โอ
หมดแล้วเนี่ย
ไป้ ไปเที่ยวกลางคืนอะไรแบบนี้ก็เอาไปฉีดได้ มาตัวต่อไปเลยดีกว่า Girl Design นะคะทุกคน Girl Design ตอนนี้ก็จะแบบมีความพี่ฟ้าเนาะอันนี้จะมีความแบบ
อืม อืม
อืม
character แบบพี่ฟ้าก็คือเป็นผู้หญิงที่มีความ smart แต่ก็มีความเซ็กซี่
อืม
อ่า
ในตัว
ถูกต้อง
มีแบบ มีความเป็น
มีความสดใส
unique อ่ะใช่ค่ะมีความเป็น
อืม
unique นะคะมาตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ Glory in Love นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ให้ความแบบคุณหนูหรูหราเวอร์
อ่า
อันนี้ให้ความแบบคุณหนูมากให้ความแบบผู้ดีเลยถ้าใครที่แบบอยากรู้ว่าฉีดแล้วแบบกลิ่นเป็นลักษณะไหนอะไรไงก็อยากให้ทุกคนลอง
อืม
F กันไปได้เลยนะคะ
มาฉันพูดให้
ค่ะ
ถ้าวันนี้เธอรู้สึกว่าเธอคือมีนาหรือเธอคือสแน็ค
อืม อ่า
เธอฉีดกู๊ดเวย์
ถูกต้อง
แต่ถ้าวันนี้เธอคือไผ่หลิว
เธอฉีด
เธอคือไผ่หลิวเธอคือชาลอต
อุ้ย อ่า
กริซซี่
อ่า
แต่ถ้าวันนี้ เธอคือ อิงฟ้าเธอคืออิงฟ้า
อิงฟ้าชาลอต อืม
คำตอบที่ดีของอิงฟ้าคืออะไรแม่
เขาก็คือ Girl Design
Girl Design
Girl Design คืออิงฟ้า
จ้า
Girl Design ไม่ได้เหมือนอิงฟ้าคนเดียวนะ
อิงฟ้าชาลอตใครอ่ะ
เหมือนอุ้มด้วย
เออใช
เออใช่เหมือนเธอ
ลักษณะขอ่งคนมงใหญ่
เออ
ลักษณะของคนมีมงกุฎ
กด F กันรัวๆละ
สาวๆที่จะลงประกวดปีหน้า Girl Desire เท่านั้นนะคะ
ใครมงใหญ่ ใครมงใหญ่ต้อง Girl Design เท่านั้น
ถูกต้อง
ใครอยากมงใหญ่ปีหน้านะคะ ซื้อเลย Girl Desire เท่านั้น
เพราะเป็นผู้หญิงที่กล้า
เท่านั้น
ค่ะ
เออ
ตัดสินใจ
อ่า
ส่วนตัวสุดท้าย ขออนุญาตเนาะ
บอสเลยจบ
ไม่ใช่บอสไม่ใช่บอสบอสจะเป็น
บอก
รู้
ผู้ชาย
หรูหราเลยอ่ะนึกออกป่ะ
ความสูงเลย
ถ้ากลิ่นเนี้ย
อืม
กลิ่นสุดท้ายเลยเนาะ
ฉันน่าคิดถึงอะไรบ้างหมายถึงควีนอะไรควีนอะไรนะ
Queen Bell
Queen Elizabeth
ควีนไปใช่
เอ้ย Queen Bill
กลิ่นสุดท้ายเนี่ยเราให้เลยว่าผู้หญิงที่มีความแพง
Isabella
อืม
มีความหรูหรา
อ่ะนึกถึงควีนเบลมาล่ะ
ถ้าพูด
ใช่ค่ะ
อืม
เหมือนควีน
ควีนเบลเธอกลิ่นควีนเบลเลย
กลิ่นเนี้ยคือกลิ่นของควีนคือกลิ่นของมงใหญ่
อืม ถูกต้อง
มงใหญ่มงอินเตอร์
มงอินเตอร์เลย
international
มงตัวแม
อาบให้พี่อุ้มแป๊บ
่
อ่า
ตัวแม่มงมาเองค่ะ300ปิดไลฟ์จบ
โอเคขอ 300แล้วไปเลยขอบคุณ
เออ
300 เท่ากับ 1ขวด
มากค่ะ ขอ300 เท่านั้นไหว้ล่ะ
อะไรนะอันนี้ทำที่ไหนเล็บหนูเหรอเล็บหนูทำอยู่
อ่ะ
ห้วยขวาง
ฮะ
ฝากถึงคนดูทางบ้านนะวันนี้จำไว้นะน้ำหอมเนี่ยมันไม่มีเรื่องของความ
ค่ะ 120,000 แล้ว
ประมวลทางความคิดน้ำหอมคือสิ่งที่ได้กลิ่นแล้วมันจะบอก
ขอบคุณครับ
มันเป็นความรู้สึก
อ่า
ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณคิดว่าอยากให้คนรอบข้างรู้สึกดีกับเรารู้สึกมีความแบบรู้สึกว่าทำไมเราเป็นคนเก๋คนคนหนึ่งที่แบบพิเศษอ่ะ ใช้ฟินเวอร์ค่ะฟินเวอร์คือสัญลักษณ์ของความเป็นคนพิเศษเอาวันนี้ขอบคุณน้องสองคนมากๆนะค
เออ อืม
ขอบคุณนะ
ะ
ขอบคุณนะ
คะแม่ขอบคุณ
ต้องขอบคุณทั้ง
คะ
มากๆ
ขอบคุณมาก
สี่คน
ขอบคุณนะค
นะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบ
เลย
ะ
คุณนะคะ
นะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ